ช่องทางชมสด volleyball หญิงทีมชาติไทยดวลฝรั่งเศสนัดที่ สี่ วิน สองพันยี่สิบห้า ช่องทางชมถ่ายทอดสด volleyball หญิงทีมชาติไทย พบ volleyball หญิงทีมชาติฝรั่งเศสในการแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีกวีสองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกนัดที่ สี่ ทีม volleyball หญิงทีมชาติไทยทีมอันดับ สิบเจ็ด โลกภายใต้การคุมทัพของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรเตรียมตัวลงแข่งขันแมตช์ที่ สี่ ในการแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีกโดยจะพบกับฝรั่งเศสอันดับ ยี่สิบ โลกในเวลา สิบสี่ นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย โดยเกมล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันเกิดขึ้นในการแข่งขัน volleyball ชาติลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สอง ซึ่งเป็นทีม volleyball สาวไทยที่เฉือนเอาชนะไป สามถึงสอง เซตสำหรับช่องทางการถ่ายทอดสดสำหรับการถ่ายทอดสดในประเทศไทยไม่มีผู้ซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีแต่แฟน volleyball ยังคงรับชมได้ผ่านทางเว็บไซต์ วี บี ที วี